ก็หาคาปารถเก็บประจุนะมาใส่ มาเพิ่มสักหน่อยนะประมาณนั้นนะครับผมในการโมนะไอ้ตัวนี้นะเต็มที่แล้วนะครับผม เพิ่มทรานซิสเตอร์ได้นะ จะถ้าจะใช้เบอร์เก่า น่าจะแตกเลยมั้งครับผม
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ FC พร้อมกับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ไป งัดกุมาครับผมนะ กุที่เก่าแก่ที่สุดที่ผมมีนะครับผมไอตัวนี้ครับผม ตั้งแต่ยัง เด็กๆอยู่ครับผม นะ ตั้งแต่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับผม นะมี power amp เครื่องแรกก็ รุ่น เป็นครูครับผมรุ่นนี้ครับผม แงะแล้วแงะอีกซ่อมแล้วก็อีกก็ พังแล้วก็ซ่อมอีกซ่อมอีกแล้วก็พังครับรุ่นนี้ นะฮะ10 นิ้วฝั่งละ ดอกนะครับผมแหลม บางครั้งใส่ข้างละ2หรือ3 <laughs> ไอ้แหลม4 นิ้วครับผมนะ สมัยก่อนนะครับผมนะ ดันดอก10 นิ้ว ตัวนี้ครับผม ดู เก่าเก็บครับผมไม่ใช่ว่า นานมากครับผมรุ่นนี้นะครับผม ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีครับผม แต่ยังเปิดไม่ได้ครับผมมันชำรุดมากครับผมมันไม่เสียแต่ มันเก็บไว้บนบ้านนู้นอยู่สวนครับผมที่เก็บเครื่องเสียงนะครับผม มันร้อนครับปวกก็ลุยครับผม นะรุ่นนี้ สมัยก่อนนะ590 บาทครับผม นะ หม้อแปลงน่าจะ12 โวลต์หรือ24 โวลต์ประมาณ12 โวลต์ นะเก่าเก็บครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมก็จะเอาไปโมครับผมนะ แต่ตรงนี้ยังเสียบปลั๊กไม่ได้นะครับผมเสียบปั๊บถ้าเราไม่มีหลอดโหลดครับอยู่ที่นี่ครับผม นะ ตัวนี้มีไมค์2ตัวครับผม ของคาราโอเกะสมัยก่อนก็ โอ้โหผมว่า ของผมนี่ก็ ละแวกนี้ครับ 3-4 หลัง เปิดตอนเช้าๆตุ้มตุ้มตุ้มแข่งกันผมก็เปิดเหมือนกันนะครับ นะฮะ เปิดแล้วก็เดินไป ฟังครับผมไกลๆว่าตัวเองดังไหมถ้าไม่ดัง <laughs> แต่งมาอีก <laughs> ผมใช้รุ่น10 นิ้วเจวินแล้วตู้หน้าเปิดมันก็ อยู่ด้านอยู่ที่บ้านไม่ค่อยดังแต่มันดังไกลครับให้รุ่นหน้าเปิดครับผม10 นิ้ว ตู้อยู่นู้นอยู่บ้าน พี่นะครับผมเห็นเขาเปิดกันอยู่ ตัวนี้สามารถใช้กับแบตได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะถ้าเราเห็นซากเราก็จะไป เก็บไว้เลยครับโมได้ครับผม ตัวนี้ เป็น เสียบแบตรถครับผมเปิดนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แต่มันชำรุดครับผมนี่ให้ฟิวก็ คอนครับนะอันนี้ก็แตกครับผม โวลุ่มตัวอันนี้ก็แตกครับผม เราต้องไป นะรุ่นเก่าๆนะสมัย โอ้ คำนวณแล้ว นานมากเลยครับผม ก่อนพฤษภาธมิฬอีกครับผม นะ เดี๋ยวผมก็ จะเปิดให้ดูครับผมยังไม่ได้ขันน็อตแต่ผมขันน็อตก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม แชบเลยนะครับผม ครับ ผมก็ขันน็อตเสร็จแล้วครับผมมี4ตัวครับ1 2 3 4ครับผมเรามาชมกันครับผม รุ่น เก่าเก่ากึกนะ โอ้โห จะสามารถเป็นเช่นไรครับผม สเตอร์นะครับผมนะเนี่ย ผมบางครั้งผมดัน10 นิ้วข้างละ2ดอก <laughs> โอ้โหเป็นรุ่น แรกที่ผมมีเลยครับผม สมัยยังเป็นเด็กๆนะ ในน่าจะ12 โวลต์2แอมป์หรือ3แอมป์2แอมป์นี่นะครับผม เพราะ3แอมป์ที่ผมทำมันใหญ่กว่านี้ นั่นรุ่นที่เขาใช้กับ ปีคอสนะครับผมเนี่ย <laughs> มาดูกันครับผมสำหรับ Power Amp รุ่นนี้ครับผมนี่เป็นบอร์ดง่ายๆครับผมเนี่ย เป็นสเตอร์นะฮะมีไมค์ นะนี่ volume ไมค์ ใส่ได้2ตัวด้วยนะฮะเนี่ยไมค์พร้อมกัน2ตัว เนี่ยหมุน volume ไมค์ แต่มัน ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วครับ ไม่มีโหลดไฟโหลดครับผม นะฮะ มันไม่เสียนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ผมเก็บไว้นานมากนาน นะ มาดูนะผม นะฮะ นี่ ทรานซิสเตอร์ครับผมมี ฝั่งละคู่กันนะฮะ ใช้อลูมิเนียมฉากนะ <laughs> อลูมิเนียมฉากครับผมอลูมิเนียมฉากมาแปะ ทรานซิสเตอร์ครับหนึ่งคู่ สองคู่ครับฝั่งละคู่นะ ฝั่งละคู่ครับผมนะ ทำมันเราจะโมได้ไหม มันต้องไปดูว่า โมได้ไหม คาปาหนึ่งที่เรา จะลงได้ก็ ใส่ ตัวเก็บประจุ แบบเล็กๆเนี่ย ตัวเก็บประจุ เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ครับผมเนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วก็ ให้เบอร์ตัวกว่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้แต่นะฮะ มันลงยาก ทราน มัน กล่องมันเล็กเกินกล่องมันเล็กนะ กล่องมันเล็ก นี่ฮะถ้าอยู่ คนเยอะๆนะถ้าซ่อมนี้นะครับเดี๋ยวก็มาจับเล่นเนี่ย กดไปขึ้นมา ขาหักแล้วเดินหนีไม่บอกเรานะ เนี่ยเล็กๆเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเขาน่าจะกดลงนะพวก ขาโดเรเนี่ย สำหรับผมต้องถ้าเป็นผมผมกดลงจำเลยนะเนี่ย ลงนี่ติดเนี้ยไปสักนิดนี่ โดเรครับผม นะเนี่ย เอ็กซ์เรย์ก็เกิดเหมือนกันครับผม มันคอนครับ ผมยังสงสัยว่าทำไมเขาไม่ทำให้แน่นดีๆนะ สูง ที่เราจะโม้ก็1ทรานซิสเตอร์ครับผมนี่ เบอร์ที่โตขึ้นนักนิดนะ เราก็ต้องยก สำคัญตัว ทรานซิสตัวยึดทรานซิสเตอร์นี่แหละ นะ ไม่มี ถ้ามีมันก็ น่าจะได้อยู่ฮะ ยกตัวนี้ขึ้น หาทรานซิสเตอร์หากล่องที่มัน เตี้ยๆที่เขา ทำเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะเห็นไหมครับตัว ล็อก CP อะไรคอมพิวเตอร์นะเห็นไหมครับว่า มันสามารถจะลงได้อยู่นะนี่ ทีนี้เราก็ โยง ครับนี่ก็ได้ หมุนตัวนี้มาฝั่งนี้ นิดหน่อยสองฝั่งนี้ นะ มันก็จะกว้างขึ้นนะ ถ้าเป็นทำโมก็เนี่ยทรานซิสเตอร์นี่นะครับผม เพิ่มงั้นก็ จากคู่หนึ่งก็เพิ่มเป็น2ฝั่งละคู่ฝั่งละ2คู่ครับผม มันก็จะเพิ่ม พลังให้อีกนิดหน่อยนะฮะ เสียงก็จะดีขึ้น กดพวกนี้ลงอีกนะนี่ โดเดนี่แหละกดให้ลง เพื่อป้องกันออกซิเลตบางอย่าง นะฮะ ผมไปเรียนกับอย่างนี้นะครับประกอบพวกรุ่นพวกเล็กๆนี่แหละขาส่งคู่ครับผมนะ ถามดูได้นะ ก็จะ ก็หาคาปลารถเก็บประจุนะมาใส่ มาเพิ่มสักหน่อยนะประมาณนั้นนะครับผมในการโมนะไอ้ตัวนี้นะเต็มที่แล้วนะครับผม เพิ่มทรานซิสเตอร์ได้นะ จะถ้าจะใช้เบอร์เก่า น่าจะแตกด้วยเนาะในเมื่อวาน ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ นะ เราเรียกพูดถึงว่าถ้าเราโมนะฮะแล้วก็ เพิ่ม อีกเจาะรู เพิ่มทรานซิสเตอร์ เป็น2คู่ฝั่งนี้2คู่ครับผมนะฮะในการโมนะฮะ แล้วก็หา ตัวยึดมันสูงๆสักหน่อยฮะ สูงๆสักหน่อยสักหน่อยนึง แล้วก็ เพิ่มตัวเก็บประจุนะฮะตัวคาปา นะ การ เหมือนกับถังน้ำนะครับผม ถังน้ำเล็กเกินไปเนี่ย มันก็ ดูเนี่ย <laughs> นี่แหละ ดูถัง เนี่ย มันเล็กเกินไปเราก็ต้องดูว่า มันโอเคไหมนะ เราก็เพิ่มอีกโอ้ไม่กี่บาทแล้วครับเนี่ย ทรานซิสเตอร์ก็ น่าจะ10 บาท 10 บาท ไม่เกินคู่ละ20ตัวใหญ่ก็ ถ้าคู่ใหญ่ก็แต่มันลงไม่ได้นะ D 7814นี่มันใหญ่แต่มัน หาทางลงไม่ได้ครับผม เนี่ย แค่นั้นเองครับ เพิ่ม capacitor นั่นนะครับผมมี2อย่างนี้นะครับที่เรา ถ้าคิดว่าจะโมนะแต่ของผมก็จะทำอยู่ครับผม นะ ทรานซิสเตอร์ได้ ทรานซิสเตอร์เนี่ย น่าจะเป็นภาคขยายอย่างนี้เนี่ย นี่ทรานซิสเตอร์ได้นี่ไดเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย นี่ ทรานซิสเตอร์ได้เล็กๆเนี่ย ผมก็จะกดลงอยู่ครับถ้าทำดูลายพินก่อนนะถ้าลายพินมันดีก็ กดลงอีก กดลงให้จำหน่อยนะฮะ พวกนี้มัน ไม่ให้มันออกซิเลตสักอย่างหนึ่งมันสูงมากมันก็ ต้องไปปัดฝุ่นครับล้างทินเนอร์ที่ดี ทำความสะอาดนะฮะ เจาะรูใส่ทรานซิสเตอร์ขนาด ขึ้นมาอีก ตัวนี้เนี่ย แล้วก็เพิ่ม capa 2 4 6 8 10อะไรก็ได้10อะไร2 4 6 8 10มันลูกเล็กๆไง2 4 6 8 10 นะฮะลูกเล็กเนี่ย เผลอ 4-5 บาท ประมาณนั้นแหละครับแต่ ที่ยึดมันต้องแกะนะที่ยึดเราต้องใช้ที่ยึดเองเจาะรูเองประมาณออกแบบเองเลยครับว่าง่ายๆครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม Power Amp Crew ครับผม <laughs> ที่ผมมีอันแรกเลยนะครับผม นั่งเปิด ไม่ได้ไปไหนนะนั่งเปิดฟังหมุนเล่นนะฮะ เดินไปซื้อขนมมานั่งกินเปิดเล่น นะฮะนี่ volume เบสกลางแหลม มี volume ใหม่ นะ ตุ้ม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 เอาจนแบบ สะเตียนนะ <laughs> ตั้งแต่โบราณครับผมนะฮะ เอามาให้ชมครับผม Power Amp รุ่นครูครับผมครูของผมเนี่ย คลิปนี้ก็ จบครับ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมจะบอก แนะนำนะผมเผื่อเรามีเราเห็น เขาขายร้านของเก่าแล้วไม่ ซื้อมาเลยครับกล่องมันก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่ครับผม นะ ถ้าทำดีๆถ้าเรา เรียงดีๆเนี่ยหมุนดีๆแล้วก็ สามารถ น่าจะวางคาดดีได้อยู่นะ คาดดี ให้ดุล เล็กๆเขาก็มีขายผมเห็นเนี่ยอยู่ น่าจะได้ คาดดีแพงนึงแต่ตัวนี้ไม่ลงคาดดีแล้วครับผมลงตัวนี้แหละตัวเก่านี่แหละ แค่เพิ่ม กระดานทรานซิสเตอร์เข้าไปอีกเป็น2คู่ครับผม แล้วก็ capa แค่นั้นแหละครับผม capa คือตัวเก็บประจุ เหมือนกับถังน้ำครับผม ถังน้ำเล็ก มันก็ น้ำก็ไหลค่อยครับผม ถ้าเราอยากให้เสียงเนียบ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 ขึ้นก็เพิ่ม capa กดพวกทรานซิสเตอร์กดพวก อะไรนี้ลงให้มิด ลงให้จำดีๆไม่มีเสียงกี่เสียงงำ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับผม ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ ท่านผู้ที่ชอบก็อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับผม นะฮะมาแนะ โมครับผมว่านี่ก็คือการโมอย่างหนึ่งครับผม เพิ่มทรานซิสเตอร์ จาก1คู่ เพิ่มเป็น2คู่เป็น4รวมกันเป็น4คู่ครับผม แล้วก็เพิ่ม capa นะ ตัวเก็บประจุนะ2 4 6 8 10นึกอะไรก็ได้ครับ แต่เราต้องแกะปิ้นเอง หรือเราขนานขึ้นหงายขึ้นก็ได้ครับบัดกี ยึดกราวก็แค่นั้นนะครับผมถ้าอยากให้สวยแล้วก็ แกะปิ้น ให้เป็น นะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผม
ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ